เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมว่าจะได้เลขอะไรนะครับก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ วัดกลางคลองท่านผู้ชมวันนี้เรามาขอโชคกับแม่เดี๋ยวเรา
สีแพร
จะขอเลขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรอติดตามรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนี้นะครับกำลังจะจุดธูปไหว้เจ้าแม่ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมา จุดธูป ไหว้เจ้าแม่กันก่อนนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นการขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็หวังว่าจะได้รับโชคแล้วก็ไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่จะเสี่ยงโชคในรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาไหว้แม่สีแพรกันด้วยนะครับก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่เนาะก็อธิษฐานแล้วก็ ขอเลขไปพร้อมๆกับเราอาจจะเป็นโชคของท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราก็เว้นช่วงมาค่อนข้างนานเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะที่จะมาขอโชคกับแม่สีแพรตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาขอโชคไปพร้อมกันครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำการขอโชคขอลาภกับแม่สีแพรนะครับ เราจะเอาดอกไม้ไปถวาย เจ้าแม่นะครับนี่เราซื้อพวงมาลัยมาถวายเจ้าแม่ด้วยนะครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน สาธุ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังที่จะจุดธูปอันนี้นะท่านผู้ชมเนาะขอกับแม่สีแพรท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าจะได้เลขอะไรในรอบนี้เดี๋ยวเราจะทำการขอตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะหนึ่งคลิปท่านผู้ชมก็คือจุดธูปเลขมงคลตรงนี้เพราะว่ากับแม่สีแพรเนี่ยผมเคยมาจุดธูปที่นี่แล้วเลขเข้านะท่านผู้ชมเนาะ สมัยก่อนๆที่ผ่านมาก่อนจะติดโควิดก็มีเลขเข้าอยู่เนาะบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมารอรับชมกันเลยท่านผู้ชมว่าจะได้เลขอะไรในงวดนี้เนาะก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอ จุดธูปเลขมงคลตรงนี้กันท่านผู้ชมขอกับแม่สีแพรตรงนี้นะ ตั้งแต่มีโควิดมาท่านผู้ชมเราทิ้งระยะห่างมากตรงนี้นะครับ ตอนนี้จุดไม่ติดเลยท่านผู้ชม ลมแรงมากๆ ไม่รู้ลมมาช่องไหนเลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจุดแล้วเราก็จะปักไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมว่าจะได้เลขอะไรนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางเนาะในการขอโชคขอลาภ นะครับเดี๋ยวเราจะ จุดธูปตรงนี้ไว้ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามรับชมแล้วกันเนาะ นั่งคุยไปพลางๆก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็ต้องขอสวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอเลขกับแม่สีแพรตรงนี้ที่ท่านผู้ชมตรงคือ นี่วัดกลางคลองเนาะ เราขอจุดธูปเลขมงคลกับแม่สีแพรเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันนะว่าได้เลขอะไรแล้วอย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูท่านผู้ชมว่าจะได้เลขอะไรในรอบนี้ท่านผู้ชมเนาะเราจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็น2คลิปให้ท่านผู้ชมนะก็คลิปแรกเราจะเป็นการจุดธูปเลขมงคลตรงนี้นะครับคลิปที่2ก็จะเป็นการขอที่ขอนแม่ตะเคียนนะท่านผู้ชมนะเพราะถ้าเวลามันยาวเกินไปเนี่ยท่านผู้ชมก็จะแบบ ดูไม่ครบนะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะตัดเวลาให้มันสั้นลงท่านผู้ชมต่อไปเราจะทำคลิปวิดีโอแค่สั้นๆเนาะเพื่อบางคนที่จะต้องการที่จะแชร์ให้เราเนี่ยจะได้ไม่ยุ่งยากในการแชร์นะครับเพราะว่าถ้า มันนานเกินไปเนี่ยการแชร์มันจะลำบากนะท่านผู้ชมเนาะผมก็จะทำประมาณ10 กว่านาทีเท่านั้นเนาะเพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถแชร์ได้อย่างสบายใจและรวดเร็วไม่เปลืองเน็ตนะท่านผู้ชมนะก็จะ ทำคลิปให้สั้นลงนะครับก็ยังไงฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอไปด้วยพร้อมๆกันนะครับลุ้นเลขตรงข้างหลังของผมว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับเลข5เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกก่อนนะครับ ท่านผู้ชมตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับขึ้นมาแล้วนะครับเป็นเลข5ท่านผู้ชมนะ ดูกันเป็นแนวทางนะท่านผู้ชมในการขอเลขตรงนี้นะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางในการขอโชคขอลาภเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ใครที่ยังรอติดตามรับชมคลิปของแม่สีแพรนะครับก็ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเผื่อจะมีโชคในรอบนี้ท่านผู้ชมนะ เราก็ ขอโชคให้กับผู้ชมทุกท่าน หลังจากที่ห่างหายมาค่อนข้างนานท่านผู้ชมนะก็ลองดูนะครับว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรนะเราเคยมาขอกับแม่สีแพรตรงเนี้ย จะเป็นการค่อมวิกเนาะบางครั้งก็จะเข้า2วิก3วิกรวมๆกันเลยท่านผู้ชมต่อๆกันนะแล้วก็จะเว้นไปตอนนี้คือเราทิ้งระยะห่างมาค่อนข้างที่จะนานเนาะในช่วงโควิดท่านผู้ชมเนาะก็อาจจะได้รับโชคจากแม่สีแพรก็เป็นได้นะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมตัวที่2เริ่มออกมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับตัวที่2เนาะ ขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆแล้วกันนะครับ ตัวที่2ออกมาแล้วนะครับตัวนี้เราอยู่ที่ศาลแม่สีแพรท่านผู้ชมเนาะถ้าบางคนที่ เคยรับชมอยู่เนาะที่ของแม่สีแพรเนี่ยก็จะเห็นเนาะท่านผู้ชมว่าเคยมีเลขเข้ามานะครับก็วันนี้พามาขอโชคขอลาภนะครับ วันนี้เราพาชัยทัดอองมาขอโชคด้วยนะ ก็รอบที่ผ่านมาหลายงวดเหมือนกันเนี่ยไม่ค่อยได้หาเลขท่านผู้ชมเนาะทำให้ ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตอนนั้นเป็น ช่วงโควิดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะแต่ในพื้นที่ที่เรามาเนี่ย มันไม่มีเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีคนอยู่ภายในอยู่แล้วท่านผู้ชมมันก็ เป็นพื้นที่โล่งๆอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับ พื้นที่ชุมชนที่มีคนเยอะแยะอะไรอย่างนี้เนาะเรามาตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็ป้องกันตัวเช่นกันท่านผู้ชมใส่แมสใส่อะไรเหมือนกันนะครับป้องกันตัวเหมือนกันนะครับ เลขต่อไปเป็นเลข4นะครับ54นะ54ท่านผู้ชม รอรับชมกันไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเนาะว่าลุ้นตัวสุดท้ายด้วยนะท่านผู้ชมเนาะจะเป็นเลขอะไรนะครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอโชคตรงนี้เนาะ หวังว่า แม่สีเพจะนำโชคไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะ จะได้รับโชคจากแม่สีแพรในวันนี้กันนะงวดต่อไปนี้นะครับ ช่วงนี้ทุกพื้นที่เนาะท่านผู้ชมก็จะเงียบๆเหงาๆหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ออกไปหาขอโชคขอลาภไม่ได้เลยนะครับก็ ผมเองก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ออกหาโชคหาลาภที่ไหนเลยท่านผู้ชมเพราะว่า สถานการณ์โควิดค่อนข้างที่จะรุนแรง พอสมควรนะครับก็เลย ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ ถือว่า ก็พยายามคิดอยู่นะท่านผู้ชมว่าพื้นที่ที่เราไปขอเนี่ย ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง คือไม่ใช่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหมายถึงว่ายังอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีคน เยอะแยะพลุกพล่านเลยท่านผู้ชมเราก็สามารถที่จะ มาตรงนี้ได้เราก็เลยมาขอโชค ไว้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับลองดูนะว่าจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมจะได้รับโชคกันไหมนะ มาลุ้นกันครับตัวที่3ออกมาแล้วท่านผู้ชม เนาะออกมาแล้วนะครับ จริงๆต้องรอให้ไฟดับให้หมดนะเพราะว่าเลขค่อนข้างติดกำกวมกันอยู่ท่านผู้ชมมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะใช่ไหม หลายครั้งที่เราพาท่านผู้ชมท่านมาขอกับแม่สีแพรเนี่ย หลายๆท่านก็คงได้ดูคลิปเนาะและหลายท่านก็เคยมาที่นี่อยู่แล้วท่านผู้ชมผมว่านะหลายท่านที่เคยดูรับชมคลิปวิดีโอจากผมก็คงได้มาที่นี่เช่นกัน นะผมคิดอย่างนั้นเนาะเคยที่จะมาขอเลขที่นี่เพราะว่าผมดูจากมีร่องรอยที่ขอเลข เพราะที่นี่เราเคยใช้ลิปสติกในการขอเลขเนาะท่านผู้ชมแล้วตอนนั้นเลขขึ้นมา2ตัวนะครับได้2ตัวนะครับก็ น่าจะมีคนที่มาขอเลขเช่นกันแล้วก็ใช้ลิปสติกทาเหมือนกันท่านผู้ชมเพราะมีร่องรอยอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะขอเลขกับขอนแม่ตะเคียนเช่นกันนะให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันด้วยนะครับแต่ตรงนี้เป็นการจุดธูปเลขมงคลท่านผู้ชม นี่นะครับนี่นะครับ โอ้ยลืมเลยลุ้นนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันตัวสุดท้ายนะครับเป็นน่าจะเป็นเลข5อยู่เนาะ กำกวมกันอยู่ท่านผู้ชม5 4นะครับ5 4 5นะ กำกวมกันอยู่ จริงๆตรงต้องบอกว่าตรงขอนแม่ตะเคียนเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากเนาะเพราะเป็นตะปุ่มตะป่ำอะท่านผู้ชมค่อนข้างจะหายากนิดนึงแต่ว่า ก็แต่ถ้าหาเจอนะคือเลขถ้าได้ท่านผู้ชมนะ คือเข้านะรอบนั้นก็ก่อนที่จะหยุดไปก็มีเข้านะแล้วเราก็ทิ้งช่วงไปเท่านั้นเอง เข้าอยู่บ่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมออกมาหมดแล้วเนาะไฟ เริ่มดับแล้วตอนนี้ก็เป็น5 4 5นะครับ5 4 5เนาะ แม่สีแพรให้เลขนี้นะครับ5 4 5เนาะ โอเคไหมท่านผู้ชม นะครับเลขนี้เป็น5 4 5เนาะ ก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ นี่นะครับ5 4 5นะครับ โอเคท่านผู้ชมแม่สีแพรให้5 4 5นะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ตรงเลข4ท่านผู้ชมมันมีความ เขาเรียกอะไร เป็นเลขที่ มันเหมือนมีเลข7ซ่อนอยู่ด้วยนะตรงเลข4เห็นไหมมันออกมาไม่หมดเนาะ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็น7 7อยู่ด้วยนะเป็น5 4 7 5เนาะ อยู่ประมาณเนี้ย เห็นไหมท่านผู้ชมมันก็จะมี ซ่อนอยู่กับเลข4ด้วยนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะ ในความคิดของผมนะมันมี5 4 7 5นะครับซ่อนกันอยู่นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้อง มาตีเราตี ให้เป็น5475นะครับ เป็น5475นะครับก็ลองจับดูนะครับ เผื่อจะได้รับโชคจากแม่สีแพรตรงนี้ท่านผู้ชม โอเคนะครับ จุดธูปเลขมงคลกับแม่สีแพรต้องจบเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมนะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านเนาะที่ติดตามรับชมนะแต่ว่ายังไม่จบตรงนี้นะยังมีอีก1 EP ก็คือผมจะไปในการขอเลขกับ ขอนแม่ตะเคียนในนี้แหละเป็นของแม่สีแพรท่านผู้ชมจะเป็นการขอเลขเนาะ กับขอนแม่ตะเคียนเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับผมก็จะทำเป็น2 EP นะครับ EP 1 ก็คือจุดธูปเลขมงคลอีก1อันก็คือไปขอที่ขอนแม่ตะเคียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ขอนแม่ตะเคียนกันจะเป็นเลขอะไรอย่าลืมติดตามรับชม EP 2 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตาม EP 2 เป็นขอนแม่ตะเคียนครับ สวัสดีครับ